ตั้งแต่กรุงเทพถึงหัวหินเนี่ยร้านที่เราจะไปทุกร้านคือยอดฝีมือมากๆ
หล่นปูที่นี่คือแบบมาเป็น
ไม่รู้เรื่องเลย มาเป็นปู
มาแบบ
เลิศ อันเนี้ย
ต้องกิน
ต้องกินกับข้าว
I woke up feeling on top of the world, like nothing's ever gonna bring me down.
ดังมากเพราะว่าเป็นข้าวที่แบบให้แบบปูเนื้อปูแบบพูนๆจานในราคาประหยัด
This feeling got me flying high as a bird. I may never touch the ground.
จริงๆแล้วที่มาร้านเนี่ยเราไม่ได้มาสนองนีตัวเองนะ
I just wanna celebrate.
เอาอีกจานได้ไหม
I just wanna celebrate. 'Cause it's a good day.
ผมเห็นนิดนึงแล้วผมเห็นนิดนึงแล้ว
I just wanna celebrate all night.